ขั้นตอนการอัญเชิญนั้นประกอบด้วย ห้องน้ำมืดๆ ที่มีกระจก เทียนไข และผู้อัญเชิญ ผู้อัญเชิญจะต้องจุดเทียนไขหนึ่งเล่ม แล้วเข้าไปในห้องน้ำที่มีกระจกโดยไม่เปิดไฟเพียงลำพัง จากนั้นก็ท่องคำว่า Bloody Mary สามครั้งติดกันที่หน้ากระจก ถ้าพิธีอัญเชิญสำเร็จ ก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวกระจก และเห็นเงาอันเลือนรางของ Bloody Mary ที่ปรากฏตัวในสภาพโชกเลือด ผมยาวกระเซิง เบ้าตากลวงโบ และกรีดร้องอย่างน่าสยดสยอง ผู้อัญเชิญนั้นมักจะประสบชะตากรรมอันเลวร้าย เป็นราคาที่ต้องจ่ายเมื่อคิดจะเรียกวิญญาณร้ายออกมา เช่น ถูกควักลูกตา ถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉม หรือไม่ก็ถูกฆ่า โดยที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บ แหลมคม จมอยู่ในกองเลือด หรือหายตัวไปจากห้องน้ำอย่างไร้ร่องรอย และติดอยู่กับผี Bloody Mary ในโลกกระจกไปตลอดกาล ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เด็กวัยรุ่นมองว่าพิธีอัญเชิญ Bloody Mary เป็นพิธีทดสอบความกล้าอย่างหนึ่ง หากใครสามารถทำการอัญเชิญ Bloody Mary แล้วหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนกล้าหาญ